สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่หอมติดทนนานยิ่งกว่าน้ำหอม ใหม่โค้ก plus Coffee ผสานกาแฟโรบัสต้าแท้ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ แฟซ่าผมสวยดูหนานุ่มโคนไม่มันปลายไม่แห้ง สบู่เภสัช Whitening Soap ผิวสวยดูกระจ่างใส ไม สี่จี เน็ต สี่จี ไม่อั้นไม่ลด speed ยุทธจักรนักร้องกับศึกชุบชีวิตเข้าไปล่าล้านกับเคศิรสิทธิ์และเต็นพิชยาเมื่อวานท็อปนารากรเชือดโมเมพรพิมลพร้อมขวาสิทธิ์สู้ต่อ วันนี้แมตช์ที่สองกำลังจะเปิดม่านเม็กอภิสิทธิ์เตรียมถลุงซีซีพิชพรด้วยเพลง
เจ้าตั๋วว่าฮักอ้ายครับ เป็นเพลงที่ซ้อมบ่อยเข้าปากที่สุดนะครับ
ก็อย่าพลาดแม้แต่คำเดียวเลยนะคะ หนูรอเชือดอยู่ค่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบครับ หมัดเดียวต้องเอาให้จอดครับ ยังไงก็เตรียมรับมือไว้ให้ดีๆนะครับ
เพื่อสิทธิ์ชุบชีวิตเข้าไปชิงล้านเม็กอภิสิทธิ์จะจัดเต็มกับเพลงนี้ได้สุดอารมณ์แค่ไหนให้กำลังใจเขากันหนักๆเลยครับกับเจ้าตั๋วว่าฮักอ้าย
บ่ต้องเว้าดอกลา ประหยัดไว้สาคำอธิบายบ่ต้องบอกเหตุผลให้มากมายถ้าจุดหมายเจ้าคือจบเท่านั้น ก็บ่แม่นฮักดอกตี กับหลายปีที่เฮามีหยังกัน เมื่อบ่มีเยื่อใยต่อความฝัน ก็ถึงวันอายต้องอกหัก คงเบิดคักเบิดแน่แล้วนอ บ่มีทางไปต่อละนอหัก เป็นย้อนหยังอายบ่อยากหูจักแค่เสียใจคัก เมื่อคิดฮอดวันที่ผ่านมา เจ้าตัวว่าฮักอายเจ้าทำท่าฮักหลายจนอายเสือสู้เพื่อฮักบ่เคยเหนื่อยบ่เคยเบื่อก็เพื่อความฝันเพื่อคำสัญญา นี่บอกคนว่าฮักอายบัดสิไปเว้าง่ายๆว่าจบนะ ความผูกพันเนิ่นนานที่ผ่านมา บ่มีค่า บ่มีแห งสิเหนียวรัง บ่ต้องเว้าดอกลา เอาเก็บไว้สาคำว่าห่วงหลายปล่อยให้คนถือตัวคืออายได้สาใจกับฮักที่พายพัง เวลาดีๆของชีวิต ที่อายอุทิศเพื่อเฮาทุกอย่างระเบิดเวลาเจ้าฟังไว้ที่ปลายทางคือฮักห่างๆโอ้ยมันเจ็บคัก คงเบิดคักเบิดแน่แล้วเนาะ บ่มีทางไปต่อละเนาะฮัก เป็นย้อนหยังอายบ่อยากฮู้จักแค่เสียใจคัก เมื่อคิดฮอดวันที่ผ่านมา เจ้าตัวว่าฮักอายเจ้าทำท่าฮักหลายจนอายเสือสู้เพื่อฮักบ่เคยเหนื่อยบ่เคยเบื่อก็เพื่อความฝันเพื่อคำสัญญา นี่บอกคนว่าฮักอายว่าสิไปเว้าง่ายๆว่าจบนะ ความผูกพันเนิ่นนานที่ผ่านมา บ่มีค่าบ่มีแหงสิเหนียวรั้ง อายเพิ่งรู้ว่าวันที่ผ่านมา เจ้าบ่เคยเจ้าบ่เคย บ่เคยฮักอายเลย
เจ้าตัวว่าฮักอ้ายแม้กับพิเศษ เห็นตลอดตลอดเพลงเลย
อยาก ใช่
กรรมการ
ค่ะ
มีแบบมีทั้งพยักพเยิดกันอ่ะมีพยัก
ทุกอย่างอันนั้นไหมอันนู้นไหม
พ พเยิดด้วย อย่างนี้ด้วยเออมาทั้งพยักทั้งพเยิดเลย
ยังไงคะคุณแม่
พยักพเยอชอบเบ้าหน้าเขาอะ
ค่ะ
วันนี้แม็กออกเสียงได้สะอาดมากเลยลูกเสียงมันแบบ มันเหมือนกับว่าตลาดต้องการอะตอนนี้เสียงนักร้องอีสานที่มาร้องเป็นไทยผสมอีสานแบบนี้เสียงแบบนี้ดังแทบทุกคนแต่เรื่องการละเอียดของการร้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไทยธนาวุฒิเขาเป็นคนพูดนะคะแต่ชอบเบ้าหน้าแกมากบอกตรง
<laughs>
ไอ้สิ่งที่ชอบก็คือ ไอ้ร้องแบบจริงใจและตาไม่ลืมเนี่ย
ลืมแล้ว
อ๋อลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เสียงหนาดีแต่มีบางคำท่อนฮุกเนี่ยเหมือนกับที่เรายังไม่ฉ่ำกับมันลูกเอื้อนที่มันยังไม่ยังไม่สมส่วนนิดหน่อยบางประโยคครับผม
อืม
แก้วเสียงแล้วก็วิธีการออกเสียงวันนี้ต้องบอกว่าได้คะแนนเต็มในเรื่องนี้ แต่จุดอ่อนก็คือการเลือก ครูมองว่าเพลงนี้ไม่ลงตัวกับเม็กเท่าไหร่ทำไมถึงบอกว่ายังไม่ลงตัวเพราะว่ามนแคนเนี่ย ในกลุ่มลูกศิษย์ครูนี่ประเภทลูกคอจัดจ้านถ้าเป็นผู้ชายมนแคนเลย นั่นหมายความว่าเพลงที่ออกแบบให้เขาร้องมันต้องมีจุดบางจุดที่ต้องโชว์ลูกเอื้อนแบบอัตโนมัติที่เขามี อย่างเพลงนี้มีอยู่สองจุดนั่นก็คือเจ้าตัวว่าฮักอายรวมไปถึงโอ้ยมันเจ็บคักก็เฝ้ารอดูว่าสองจุดนี้เอาอยู่ไม่อยู่ก็ปรากฏว่าอยู่จุดหนึ่งและอีกจุดหนึ่งถือว่ามีแผลใหญ่ นั่นก็คือเจ้าตัวว่าฮักอ้ายรอบแรกนี่มันออกเป๋เลยลูก แต่ว่าจุดอีกจุดหนึ่งกลับทำได้ดีนะ โอ้ยมันเจ็บคักซึ่งตัวนี้ก็ยากเหมือนกันแต่เมคก็ทำได้รวมแล้วร้องดีแต่มีแผลใหญ่ครับ
ก็มีเป๋อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าผมร้องก่อนด้วยแล้วก็มีข้อผิดพลาดแล้วก็เปิดเปิดช่องให้น้องเลือกของรายละเอียดอันตรายแล้วครับตอนนี้
สู้เต็มที่นะเพราะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้เลือกเพลงมาหนึ่งเพลงเพื่อตอบโต้เพลงนั้นคือเพลง
พี่เม็กมาเพลงอีสานหนูก็เติมเพลงใต้ซัดพี่เม็กกับศรีสะเกษไปเลยค่ะ น้ำตาโนรา
เมกอภิสิทธิ์มาหนักซีซีพิชาพรเลยงัดกลยุทธ์ตาต่อตาฟันต่อฟันงัดอาวุธเพลงใต้ระดับนิวเคลียร์ซึ่งโชว์ทั้งอารมณ์และเทคนิคแบบจัดเต็มสวนกลับ
ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะจะสู้พี่เขาให้ได้เพื่อที่จะไปชิงเงินล้านค่ะ
จดหมายสีฟ้าจาหน้าทั้งโนราเพน
ซีซีพิชาพรจิ๋วมหัศจรรย์จะฟาดฟันกับเม็กอภิสิทธิ์ด้วยอาวุธเพลงใต้ระดับนิวเคลียร์ชิ้นนี้ได้สมน้ำสมเนื้อแค่ไหน
เสียงเพราะและก็วิธีการสื่อสารทุกอย่างมาครบหมด
ช่วงหน้ารอติดตามชมครับ